หรือว่าถ่ายนี่ก่อน
ขบวน 2125 นะครับ จอดรอที่ราชปรารภครับ รอทางให้ขบวน 367 ที่กำลังมา ขบวน 367 ครับ รถจากอัลสตอมมาแล้วส่วนขบวน 2125 นั้น จอดรออยู่ที่ราชปรารภ กำลังเข้าสถานี มักกะสันครับ ตอนนี้รถจอด รับส่งผู้โดยสารอยู่นะครับ ที่สถานีมักกะสัน อัลสตอม 4113 ก็จะมีพ่อค้าแม่ค้าครับขนสินค้าขนของกลับ นำมาของมาขายที่ตลาดหน้าสถานี ของยังขนไม่หมดนะ พร้อมนะครับ
นะครับ
ถ้าอยากไปไหว้พระนะไหว้หลวงพ่อโสธรไปเที่ยวฉะเชิงเทรา ช่วงกลางวันไม่อยากตื่นเช้า ก็มีขบวนนี้แหละครับที่ไป ได้เที่ยวด้วย ไปถึงประมาณ 11โมงกว่าๆครับ มีเวลาเที่ยวนิดหน่อย กลับตอน บ่าย 2บ่าย 3เย็นๆได้มีรถผ่าน ค่าตั๋วโดยสารต้นทางปลายทางครับ 13 บาท นั่งจากหัวลำโพงไปนี่ ถึงฉะเชิงเทรา13 บาทเท่านั้นนะไม่แพงเลย ขบวนสินค้า 2125 ออกจากลาดปรารภแล้วครับ ส่วนที่ อีกฝั่งหนึ่งนะ เป็นขบวนชำรุดนะครับ GK จอดรออยู่
เดี๋ยวต้อง กลับบ้านกลับนู่นกลับนี่ อากูสอน
รถก็กำลังจะเข้าประแจนะฮะ
เนี่ยผมดูแล้วบางทีหาย หาต่อไม่เจอในหนังตรงนี้
หนังอะไร
เนี่ยพวกนี้
อ๋อ ต้องเข้าไปในเพจอันนี้ฟังมัน แก้เหงาเฉยมีเพื่อนคุย
ดูยาวไหม
โอ้มีตู้โดยสารยาวอยู่นะครับ
ขยับมา
ไม่ใช่ตู้โดยสารนะตู้สินค้า
ขยับมาอีก
น่าจะเต็มขบวนเลยนะครับ
ขบวนรถสินค้าที่2125นะครับย่านพหล ท่าเรือแหลมฉบัง
มีแคร่เปล่ามาด้วยนะฮะ GA 4555ครับ
ตู้12
มีขยะติดมาด้วยนะ
รอทางอยู่นู่นเลย367
ก็ชะลอนะรอขบวน367นั้น ผ่านไปไกลๆก่อน น่าจะให้37เข้ามักกะสันก่อนนะ
2
มีขยะติดมาด้วยนะ
รอทางอยู่367
ก็ชะลอนะรอให้ขบวน367นั้น ผ่านไปไกลๆก่อน น่าจะให้37เข้ามักกะสันก่อนนะ รถพอชำรุดครับวิ่งเข้ามา ที่มักกะสันเหมือนกัน ส่วนรถสินค้ายังจอดรออยู่ รถสินค้าเคลื่อนแล้วครับรถสินค้าเคลื่อนตัวแล้ว รถพอชำรุดก็เข้ามาพอดีครับ GK 4028เป็นรถที่ทำขบวน 276 นะครับที่ถูกชนมาด้วย แล้วก็นำส่งเข้าโรงงานมักกะสันทำการ ซ่อมบำรุงครับ มีบชส 1214บชส 1205อันนี้ก็ถากยาวเหมือนกันครับบชส 1250ผู้โดยสารเจ็บ3รายครับแล้วก็ พนักงานเครื่องกั้นอีก1ราย มีชนตรงประตูทาง ขึ้นนะฮะ ปกติรถไฟผ่านเนี่ยผมจะเห็นผู้คนชอบมายืนตรงประตู ทางขึ้นลงนะครับ นี่ถ้ามายืนตอนที่รถชนตรงประตูพอดีเนี่ยโอ้โหน่าจะซวยมาก แต่น่าจะไม่มีนะฮะเพราะว่าชนแล้ว คนเจ็บไม่มากมีแค่3คน รถเข้าไปข้างในแล้วครับเดี๋ยวก็ออกมา พร้อมรถดีเซลราง
อ๋อเป็นตู้เหรอพี่เหรอ
รถชำรุดนะขากลับรับตู้โดยสารกลับ เป็นรถบนอป1107
บนป
บนทนะบนทโบกี้ชั้นสอง เลขมัน คล้ายๆกับรถ ดีเซลรางที่เพิ่งเอามาทดสอบมันก่อนนะครับ เขาบอกว่า1107เอ๊ะมันเป็นรถดีเซลรางหรือเปล่า วันก่อนเพิ่งออกทดสอบก็หมายเลข1107เหมือนกัน เป็น THN 1107แต่นี้เขาบอกว่าเป็นรถ นอนนะ รถนั่งและนอนชั้นสอง
บ้าง
บนทป1107ครับเลขเดียวกันเลย ทีแรก ก็เข้าใจว่าเป็น รถดีเซลรางนะครับมันเหมือนกันมากเลย1107มาเยี่ยมครับมาไปทำขบวน นำส่งสถานีกรุงเทพหัวลำโพง
ไม่เยี่ยมเลย ต้องกลับช้านะ